ความมั่งคั่งมันอยู่มันคือพลังงานถูกต้องไหมมันจึงถ้าหากว่าจักระที่สองของคุณเต็มใจของคุณก็จะฟูใจของคุณก็จะอิ่มเอม แต่ตัวจุดกำเนิดเริ่มต้นเลยคือจักระที่หนึ่งคือความสมบูรณ์ถ้าใครยังรู้สึกกลัวขาดแคลนเงินกลัวเงินหมด พอคำแรกที่พูดมีแต่ปัญหานำหน้านั่นแสดงว่าคุณกำลังมีความกลัว ถ้าเกี่ยวกับการเงินกลัวเงินกลัวของแพง กลัวทุกสิ่งทุกอย่างแพงไปหมดแต่คุณก็ปรารถนาที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นสิ่งนี้คือ mindset และพลังความรู้สึกของจิตใจที่อยู่ข้างในที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยพอคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยตัวจักระที่หนึ่งมันไม่สามารถส่งความอุดมสมบูรณ์มาที่จักระที่สองได้เพราะงั้นต่อให้คุณฝึกเปิดจักระที่สองแต่จักระที่หนึ่งของคุณยังเต็มไปด้วยความไม่ปลอดภัยอ่ะคุณยังรู้สึกแบบถึงความกลัวความไม่มั่นคงของชีวิตขาดสัญชาตญาณการใช้ชีวิตใช้ชีวิตยังไม่มีความสุขอ่ะจะทำอะไรก็แล้วแต่เงินมาก่อนนั่นน่ะคุณต้องเคลียร์จักระที่หนึ่งเลย